ใหญ่ขนาดเห็นบ่
ปอตัว
ตัวเดียวบ่
ประมาณ 2 โล
ยังอีกนะเอาไป
สุดยอดสุดยอด
เห็นบ่ เขาเฮ็ดอันเฮ็ดแบบนี้บ่เฮ็ดคือจะมาเอาแขน
นี่
หวานเจี๊ยบมั้ย
ไว้ฮะ
เอากระสอบมา
เขากำลักเขาแล้วเขากำลักเขาแล้ว
อันนี้เห็นเหรอ
โอ้ เฮ้ยโอ้
ตายมาลอยอีกแล้ว
เดี๋ยวมารอดอีกแล้ว
เอา
นี่
กินยังกับแซ่บเลยดีกันอยู่นะเนาะ
ลูกนะปีหน่อย
แซ่บบ่ลงบ้าน
เดี๋ยวไปออกเถื่อฮะ
แซ่บหลาย
ปีหน่อยเนาะ
ต้มใส่เกลือเป็นนัวกับแซ่บกันอยู่นะฮะ มาเบิ่งมาหนึง
เพื่อนเลยหาจะไปกิน
ลองไปดิ
เรื่องดีใจกินอย่าง
เหลือคิวปากกา
โอ้ยตัวเรามันโอเค
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่สุขุทุกคน วันนี้เฮามาเอาเหยาะเนาะพี่น้อง
เช้า
เหยาะเห็ดใบโอ้เกือบเลื่อนเลยนะ ก็คือสีปลาคือสีขาวลายแหละมื้อนี้
เดือนปลาย
เดี๋ยวมาเบิ่งมาสมกัน
อย่างนี้ว่าเป็นร้อยป้ายหัวหน้าให้มันดี
เดี๋ยวมาเบิ่งมาสมกันเนาะว่าสิมานอยู่บ่
ไปเอ้ไปจะขี้เหือมันจะเปียกกันน้องเลย
ไป โอเค
อย่าน้องเปียกเลยให้คนขี้เหือ
อู้ น้ำเย็นดีเลย
อะไรอะไรไม่ตีนบ่อยมันมวยมากเนาะนอกกันปีเนาะ บ่ย่านเนาะ บ่ย่าน
โอ้น้ำเพียงแอวเฮ้ย
พอดีแล้วนะพอดีนะ
พอดีแค่แน่อยู่
บ้านเจี๊ยบเลยเว้ย
น้ำบ่เลิกบันได ก่อนที่เราสิเอาเหยาะเนาะพี่น้อง เพราะว่าเอาเหยาะสิทิมเหอะมาเบื้องนี้เนาะอันนี้เป็นค้าเนาะ ค้าอีพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราสิแก้ขึ้นก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิมีปลาอยู่บ่ไหน
นี่พี่น้อง เขาจะแก้ก็เจอเลยเนี่ยเพราะมันเป็นทางปลาอยู่ในห้องเลย เอาปองไปให้เขา
อันเนี้ยอันเนี้ย
โอ้ยเอาใส่ไปแล้วนี่ข่าวเหอะ
มีอีกวะ โอ้มีอยู่นะ มีอยู่ เอาเอ็นนะมาใส่ อู้ อู้ เกือบออกเกือบออก ตัวอู้ปลาดุกใหญ่เลย ปลาดุกเหลืองปลาดุกเหลืองตัวใหญ่
เอาวะมึง
เอาขู่มาเอง ขู่มา
กูใช่ เหยียบเลยในป่าเลยเนาะ ลายนี่
เอาตรงใส่บางในปาก
อีดาข้างเรืองเลย
เอาขึ้น เห็นปะ
น้ำหน้าแซงที่ดีขึ้นมาเลยเนาะ
ทึ
ว้าวเหรอ
แทนที่จะผ่าแย่ง
นี่ดิ
เฮ้ย
โต้งแล้วก็น้ำถอกใส่
นี่
ได้
นี่จักตัวสามตัวสี่ตัวนะ
เฮ้ยกี่ บัวว่าปากกระโดด
คือบนลงบ่ นี่สาม
โอ้เหลือง
สี่ตัว ยังอีก เอาปวนมันเข่าดิ โอ้ขึ้นเถอะ โอ้ปลาคอก็มีเฮ้ย
พ่อเขาเนี่ย
โอ้ได้โตอยู่
คอยบอกเอานี่
มาท่านนะ
ฮะ
โอ้
อ้าว
ระบาดรอน
โอ้
มา
เดี๋ยวคูบมันได้มันปักมือเลยปลาดูกันเลย
โอ้ นี่
เฮ้ยคือบอกก้นว่าแล้วทองน้ำใส่
เอาผ้าแย่งกันอาทูมันก็ถอกใส่
ไปแล้วต้องหมดแล้ว
โอ้โหตัวง่ายเนี่ย
พ่อ
โอ้
ปล่อยมันลงซื่อๆเตียงหนึ่งนี่
ปลาคอตัวนะย่าแล้วมันเข่าอันนั้นพุ่นละ
มันสีขาวเนาะคือกันละพี่น้องมันเป็นเหอะ
ว่าเดี๋ยวไปปิด
ไม่เอาขี้ดินมาใส่หรอ
ตอนนี้เราก็พากันอ้อมปลาแยงแล้วเนาะพี่น้องอู้ปลาได้ ได้อีพ่อกับปลาตะไคร้เนาะ มาเอาเหมือน
ก็สิว่าแล้วผู้ตะไคร้ยกมาได้ด้วยอยู่
เรื่องคือ
หน้ามันไก่กันบ่พอสิว่า
นี่แหละ
ใส่ได้ไปจับมันเปียกฮะตุ้มลงฮะ
จิกกันมันดีๆพี่น้องเอ้ยเพื่ออย่ามันออกเนาะ สำคัญคือจิกตีนนั่นแหละเนาะปลาตะไคร้
อยู่ในออกมาเด้อเฮ้ย
อืม
เออกูสิเฮ็ดดอก
อืม
ว่าแต่มึง
โอ้ปิงเฮ้ย
วิ่งออกวิ่งออก
วิ่งออกแล้วปิงเนาะ
ที่มันเป็นหยิบเนี่ยเฮ้ย
ข่อยงี้แทะเลยนี่ค่ะ
เอาไม่ให้ดอนนะ น้ำมันหอน
เออคิดมาก่อน
เป็นยัง
เอ้ากินสิกล่อง
อืม
บ่งี้หรอก
น้ำคือดื้อ
แก่น้ำเนาะพี่น้องแก่น้ำ
เดี๋ยวที่ว่ามันหอน
เออ
เย้ อยู่ ส่วนข้ายากมากลิ้นจะกว่าบาทค่ะ กินใส่เหือได้ลายเหือได้ลาย
มึงเอาเทิงๆก่อนดิเอ้
เอาใครก็ยากข่อย
บ่อะไรนะ ย้อนถึงใหญ่กว่า
วิเฮ็ดตีวิสิกันเนาะเนาะน้องเด้อ แล้วเอาดอนเป็นหยังโอ้วิใหม่สิ ออกเนาะมันบ่ถือข้อกัน เขียนอยู่ในใจคุณนะบ่ปากดอก
มาหยอกกันไหน เสียงเนาะหักแป้งกันเด้อพี่น้องเด้อ มิตรภาพฮะ ก็ไลค์เขามาเบิ่งสองมาสักคนก็อย่าลืมเด้ออย่าขามโฆษณาเด้อ
เสร็จเพื่อนนี่ได้ก่อน โปรโมทเด้ออยู่
ตอนนี้เอาเหอะออก กับบ่ยังท่านบ่ท่านแล้วบันไดเนาะพี่น้องเฮายังสิมันตัวจมน้ำมันยังสิฮุบอยู่
เอาตัวจมน้ำแล้วออกนะ
เนี่ยนี่พอปลาคอใหญ่จักปลาอีหยังตัวบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย
ฮะตรงนี้ ขออนุญาตไปจับงูแล้วเดี๋ยว
มีปลาใหญ่มีปลาใหญ่
โอ้ยงูอมนะงูอะไรมันจะเป็นยังไง
โอ้ย
มีปลาใหญ่พี่น้องเนาะ
โตง่ายเลยบ้านนี้เขาเราซ่อนอีกเห็นป่ะ
เดี๋ยวถาเบิ่งถาส้มนำกันว่าสิเป็นปลาอีหยังเนาะ
งุบมาแล้วงุบมาปคอใหญ่ก่อนเอาดึงไป
เอาปลาคอใหญ่กันเนาะ
เอาตอนนี้ก็เอาเฮอออกว่าเด้อพี่น้อง
มา
เห็นปลาคอโตใหญ่มันหนีเราไพ่มันขืนนี่เนาะ
คอใหญ่ซะ
โตใหญ่นี่
เอา
หูเห็นป่ะ
พี่
เห็นป่ะมันขืนอีกแล้ว เอาเวิ้งเอาเวิ้งหันซอดเล็ดเลย
พอแล้ว
ฮะ
ฮะ
พ่อปะ
พอ
บ่มาอีกเป็นยัง
บ่มันอยู่นี่ขี่เหอะนี่อยู่นี่
เอาเวิ้งเปลี่ยนเพิ่นเฮ็ด
ก็เหยียบตีนเลย
เหยียบตีนวะ
เอาตีนไปก่อน
ลายนี้พี่น้องไอ้ปลา
มาขี้หือลายเถอะ
ขี่เหอะได้ครับ
เราสิกินนะมื้อนี้
มันสิจะสิเหยียบล้างมันอยู่ในขี่เหอะน่ะ
มันตำแข้งสองสามเทื่อแล้วนะ
อุ้ย
ก็เองเนาะ
ใจ
แม่นเลย
เข้าแล้วบ่ อู้ออกเลยพี่พี่ติดโอ้
นี่
สองตัว โอ้พี่ได้ตีนของพี่ตัวนึง
เอาไปกูจะงูมากูจะงูมาในตีนั่นนี่
เหยียบด้วยอยู่วะล่ะฮะ เหยียบไว้อ่อนนะ
บ่มันไปแล้ว
ฮะ โอ้ย
เฮ็ดจะซั่นแต่ว่า
อู้ใส่หัน
โอ้
โอ้
ย
โอ้ โอ้
ใหญ่ขนาดเฮ็ดบ่ฮะ
ปลาตัว
ตัวเดียวบ่
ประมาณ 2 โล
อ๋อตัวใหญ่เนอะ
ยังอีกนะเอาไป
สุดยอด
เฮ็ดบ่ เฮาเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้บ่เฮ็ดคือจะว่าเอาแขน
นี่
หวานเจี๊ยบอ่ะ
ไว้ฮะ
เอากระสอบมา
ก็
ตัวใหญ่พี่น้องเลย
เอากระสอบมา
กระสอบดีอยู่บ่เลยนะเฮือ
เออ
สุดยอดสุดยอด
โอ้ย
อ๋อถูก
กำละ
ใหญ่
กำ
นี่แหละรุ่นนี้แหละ
ยังอีกไรหันยังอีกตัวหนึ่งปะได้
ยัง
มันแหละยันนี่หลายโตอยู่หรอ
มันต่ำ
เอาดี
มึงเจ้าเหรอ
เออ
เอากระไรกันดู
ตัว
งั้นบัวสิกันเนาะ
ได้บ่โลหนึ่งได้แล้วนะ
โอ้โลปลาย2 โลโอ้จัก
โอ้สอง
อู้
ฮะ
หาคิดตัดอยู่ว่าหาอยู่กันนะ
เอียงหาสิพันโอ้ หาสิพันผมบ่ขายเพิ่นเนาะกัน
มาแล้วมาแล้ว
อะไรสุดท้าย70เหรอ้
โอ ยอยู่มันด้วยมันตัวหาแสนเนาะมันด้วยมันเห็น
ใส่
ปล่อยมันไปแล้วก็เห็นอีกก็ได้
ย่อขึ้นย่อขึ้นว้าว
ซ้ำแก่หน่อย
นี่ ยังอีกเลยพี่น้องยังอีกมันอยู่เป็นคู่เลย นี่ ไปไป
ตัวใหญ่นี่นะ มันนี่ไป
มัดไว้มัดไว้ยังสิมีอีกอยู่ ใครแน่แต่ว่าเขาเอากวดมาเนาะ
มันเข่ากด
มันเข่าขวดก็มันจะโอ้ยยากเลยเอาแฮ
ดึงออก
นี่ แกแฮไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
เอาขึ้นเทิงแล้วขึ้นใกล้ๆเลย
อันนี้เขาตั้งแต่ปลาเอาปลาดุกกันนี่
โอ้ยออกเลย
ประกอบบ่
หักไม่ใหญ่แล้ว
โอ้
อุ้ย
สะปะคอ สมาลายแต่คอ เอาอย่างบ่ไหลแฮนี่
เป็นนี่เนี่ย
เป็นบ่ไหลแฮเด้อไข่เลย ออกแล้ว มันออกแล้ว
คุ้มเลยพี่น้องคุ้มแล้วเบิ่งตีเบิ่งไว้
เห็นว่าพี่น้องปลามาเห็นทั้งหมด โอ้ ปลาคอปลาคอโอ้โอ้ โอ้มันจะตายไปจับ หัวเด้อ
อู้ดีดอน
ฮะ
เหี้ยยี่ดอนเลย
ปลาลายดิพี่น้องเอ้ย นี่ปลาเดียวงมเอาเลยนี่ ท่านเนี่ยเอายังไปเอาแฮอยู่พี่น้องแฮนบ่ได้เดือดนี่งมเอาเสือนี่
ให้เบาโดนหมดเลยเรื่อง
ลุกมา
จะเอาเฮเบาเอ
แฮมาเอเนี่ยบ่ได้อู้โดดออกเว้ย
ปีนไปเถอะบ่ครับปีนล่างมาบ่ครับ
ใช่ ปิงวะ
เดินมาไป
มาเลยมาเลยเห็นมาเนาะตัวใหญ่อู้
อย่าไปดิอย่าไปดิ ปลาดุกยังตัวใหญ่
ปลาดุกพัดบ่วะตัวใหญ่
กูเลยได้ปลาคอนี่
โอ้เห็ดกูแล้ว
โอ้นี่เลย
นี่ปลาคอ
โอ้
กูนี่
อันนี้นี่เอ๊ะเอามาเอาขู่มา
นี่ ยังปลาดุกปักวะ
เอามา
เอามาคู่
โอ้
อุ้ย
ใส่ได้ไหมแต่ตา
เอามานี่แหละอีด่าข้างเรืองสับ
ปลาดุก ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
เอาใส่น้ำพูน
ว่ามันลาย
ใช่นะคุณนะ
เรายังบ่ทันอะไร
เอามามา
แม่ป้าปักเอ้ยมอเนี่ย
เห็ดแล้ว
อาปัก
นี่ยังกินป้าแล้วบัดนี้บ่แก่แต่ป้าหันแล้ว
บ่แล้วบ่ทีมแล้วคอย หามือเอาคนอยู่ได้คอย
อู้ขอดู
ลายนี้ไป
ลายดีเนาะ
ไปเหยียบจะได้
เพื่อนจะขึ้น
อ้วนบ่
ใช่แล้วมั้ย
ตรวจ
เอาเหอะออกดิเหอะออกละ เอามาพวกใครแต่นางเกี่ยวหน่อยหนึ่ง
หมดไฟเหรอ
ไปนะหัน
ไฟเนาะ
เออนี่เอา
โอ้กดอะไรนะฮักเลยเนี่ย
เอา
ไป
เอาไป
เอา
นี่
บ่รู้กูก็ซ้อมสุดตู
นอน
โอ้โอ้
ป้าเกาะหันแล้วก็กวาดเอา
โอ้สงสัยบักเอเหยียบปลาดุกตัวนี้เด้อ
กวาดแบบ
เอาของบ่ได้บ่สูเอาของนะลูก
เนี่ยมันปักเลยสิ
แม่นบ่
เนี่ยมันแดงไปเลยสิ
บ่ได้ดอกเอากระลูกกับนะ
แล้วก็จนสุดเลย
เขากำลักเขาแล้วเขากำลักเขาแล้ว
อันนี้เห็นเหรอ
โอ้ เฮ้ยโอ้
ตายมาลอยอีกแล้ว
เดี๋ยวมารอดอีกแล้ว นี่
เรียบร้อยแล้วไอ้เอ้ย
นี่ มันมาเป็นคู่ยังวะนี่โอ้ เอาเลยมันออกไอ้บักห่านี่
เนี่ย มันขอบครัวเลยวันนี้
โอ้โห ตัวนี้น้อยเลยนี่มึงอย่า เอ
เอาเถอะ
อย่านอยู่ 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 เห็นบ่
เอาตีตีตีนี่
อันนี้ตัวเมตัวอันนี้เนาะตัวผูตัวแม่ตัวนี้
เย
ตัวผู้
้
ตัวน้อยเอาไหนมังกรนี่ตัวใหญ่ไหนไปเบิ่งหน่อยนะกระสอบอ่ะ
มีลายมังกรอีก
นี่
โอ้ยังปวดอยู่ปลาพักตีนพี่น้องเลย เอาสิพี่ตัวปิ้ง
โอ้ได้สองตัวเลยถือว่าคุ้มเลยสองคู่เนาะเออเลยคู่หนึ่งเนาะ ยังอีกปลาหน่อยอีก
เสียปิ้งเลยไหม ตัว อยากกินข้าวแล้วกู
ยังมึงสิบ่อยาก
โอ้บายมึง
โอ้คาเน่ละวันนี้ ไร ปลาคอ ใหญ่ละ
พอกดเนาะพ่อ
พอได้พอได้
พอแล้วกด
โทมบวกไปบวกมาดู
นี่นะพี่น้องตรง คอยเอาเหอะออกบางทีคือตักเอาเนี่ยนี่นะ เพราะมันหมุนในตมในเหอะเนาะ พี่น้อง หมุนในตมในเหอะปลายังร้ายอยู่ปลา
ตายตัวเลย
แบบยังร้ายแห้งอีก อย่างแต่ว่าเฮาสีนาวก่อนนะ มันสีนาวก่อน
เรียนคือบ่หอดจังเถื่อวะ บ่ขาย
หมดแล้วมันจะห่มไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้
มันโหมเรือไอ้วะนี่
เออมัน หนาวหนาว สวนเอาเนาะ <laughs> สวนเอาสวิงสวนเอา อู้ยขึ้นอีกแล้ว อู้ยังอีกกูจังยังอีกอู้นี่
มานะ มาตอบนี่นะดอนตอบแห่แห่ข่าวแล้วก็ฮุบขึ้น
เอออ่ะ
มันจะบ่ได้แหลก
ตอบ
คือบ่ขายเลยมันจะไหน โอ้บ่อยู่
โอ้เอาขึ้นเนาะ
โอ้คือ
ปลาโค
เอาปลาเสื้อมัน
บอกมันจะเอามันปลาเสื่อม
อุ้ย
เอาเลยบ่
โอ้ดิ่งคบขาเลย
โอ้
ลูกเรืองพี่น้อง นี่
ไปไปฟ้องเตือนดอน มันอยู่แต่เรื่องผมมันเด้อป่าเด้อ
เอามาเอามา
นี่เนาะพี่น้องปลาโอเค นี่ก็บักลายมันมีแต่ปลาลูกตัวบักใหญ่มัน นี่ของอีก โอ้จนเครื่องของ โอ้ นี่ดิ
ดูไปสักสอง
โอ้ อยู่เทิงอีกเนาะเขายังเห็ดกินอยู่พี่น้องเลย
โอ้ดูไปสักสอง
ปลาลูกลายอีกปลาลูก อย่างลายอีกพี่น้อง มันหัดบัวไวนี่เฮาสิบัวไวเองเฮาหนาวแห้ง กะเดี๋ยวสิขึ้นกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าหิวข้าวแล้ว ต้มปลาคอบ่ ปิ้งปลาต้มปลาเนาะ
มันมาเจอแล้วมันเนี่ย
ตัดภาพมาถึงเนาะพี่น้อง ต้มปลาคอใหญ่
ตัวใหญ่
อันนี้ห้องไม่เจอแล้วอีกห้องไม่เจอ
ปิ้งปลาฮะ
ตัวใหญ่หรือตัวกลางตัวกลาง
มาใช่
โอ้ว่ามันโดนกับมะเนาะ
บอกเตะ
พันธปาเซ่
แต่ข้าวพไงเราไปหากล้วยเนี่ยมันต้องเกิดสมุทรจัก
ไป
เรามาสอนอยู่นี่
ครบ
เฮ้ยเมื่อกินข้าวก็เนาะพี่น้อง จังหวะจะสิลงไปเอาใหม่
ได้มันที่บ่สันบวง
พอนบ่ายเลยหิวข้าว
เฮาบ่ต้องกิน
ยินนี่ก่อน
เอาเจ็บมันเอา บังมันหัวหัว
ตัวของเบาไปเจ็บ
เดี๋ยวมันหิวข้าว มันหิวข้าว เจ็บ
ปิ้งกินมาฮะ
อืม ปิ้งกิน
เต็มหน้าแข้ง
ครับห้ามมาแล้วบ่จัก
ไม่ยังน่ะ
มึงเอ็นมาเป็นตาจับแล้วบ่เห็น
จับให้ไปใส่จับหำ
มันมางามใหม่เหมือนกัน
ให้กับคนมันจะเสียกันนะ
เสียยังอยากให้อยู่ไงอ้ายหมู่ไว้คนเต็มอยู่
โอ้ย
ลอยบนขาพี่ขึ้น
ไอ้แต่ว่ามันชอบเจ็บ
ลาบแนวเดียวนะตัวเอง
ลอยว่าพี่ขึ้นหมดเถอะพี่
ปลาดุกปากเบาเอ
เราหัว
ให้ก็จะมันจังชอบเจ็บให้บากบาก
นี่ตัวก็เอาไปจับกินเชื่อ
แซ่บอยู่บ่เด้อ
แล้ว
คักเนาะอยู่หน้าเนาะ
อยู่หน้ามันไหนมันไม่กลาง
ก็ลุก
กินยังจะเสียบเลยนี่กันอยู่หน้าเนาะ
แซ่บบ่ลองบ่
เถื่อฮะ
แซ่บหลาย
ปิ้งหน่อยเนาะ
ต้มใส่เกลือเป็นนวดกับเสียคันอยู่หน้าฮะ
มาเบิ่ง
อยู่ในหาจะไปกิน
ลองไปดิ
เรื่องดีใจกิน
เหลือคิวประกัน
โอ้เอาไหลบ่ตะไคร้บ่อยากบ่
เอาก็มา
ฮะ
กินน้ำกินน้ำอย่างนั้นเอาอะไร
มันก็ร้องบาทเดียวนี่แล้ว มันจะปีใหม่มา
ก็ลองตัวกระตัวกันมา
บ่ยานเนี่ยยอดบ่
ยันที่ไรบ่ นายหนุ่มพักแต่เขาบ้านมาเนาะตรงนั้น
โอ้ยแต่จะกินเขาเมื่อยแห้งบ่ได้กินข้าวเช้าเลย
จับบอกที่กินเนาะยกเขาอะไรบ่ ยกกระดอกที่โดน
แก้ขาหัน
ก็บอกว่า
แต่หาหกโซ่หันครั้งไปครั้งมากก็จนใต้ถึงชื่อเลยบ่ได้แซะขึ้นจังซี่เลย กินได้คน
ในดีมันสิแบบ
ตอนนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้วเฮาลงมาบ่ไหวพี่น้องเฮาสิเอาขึ้นเนาะเฮาสิค่อยตอบเอาขึ้น
มีแต่บ่าวดอนมาถือปากผู้เดียว
ห่วยคนเสียนเนาะ
โอ้เสียน จับมาปากดังเลยยังวะ
เหยียบปลาเหยียบปลา
มาเถียงลัง
ปลาปลาลูกเลย คือว่าปลาโข
ปากเลยปากเลย
นี่
โอ้จนเดือง
นี่เนาะ เอามา
มันไปบ่ได้บัด
ฮะ เอาเด้อ
เอาบี้ขึ้นเพิ่มค่ะ
ได้ลงซ้ำ
บี้แห้งๆบ้าน
เก็บมาเด้อ
บี้ไปถือข้าวด้วยอีกแล้วฮะ
บี้แห้ง
โอ้บี้กับบี้เบื่องนี่เฮ้ย
บี้โน่นบี้ปั๊บปั๊บ ไปปากมือค่ะ
ปลาลูกปลาลูก
อย่าจับเลยพ่อนตายเลยพ่อน แต่ว่าเอาตีนใส่ มันขีดใส่ตีนเรียบร้อย ปลาเห็นไหม
ດຽວມາລຸ້ນກັນ ເຮົາເອົາຂຶ້ນມັນຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ກ່ອນເດີ.
ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ມັນໝຸ່ນຂີ້ຕົມເນາະ.
ເປັນປາ ມັນຕາຍນະ ປາມັນລຶກ.
ຕໍ່ກັບຄືນ ຕໍ່ກັບຄືນເນາະ ຕໍ່ກັບຄືນ.
ເອົາເກຍໄປນີ້ກໍ ຕໍ່ກັບຄືນ.
ມັນຢູ່ໃນກົດ.
ໂອ້ ດຽວກ່ອນ ເອົາປາ.
ຕາຍເວີຍ ເລື່ອງເຫືອຢູ່. ມາ ສາ
ໄປດິບງຽງ ໄປດິບງຽງຕົວນີ້ ນອນບໍ່ໄດ້ເບິດມື້.
ເລື່ອງເຫືອຢູ່ນະ. ປ່ອຍມັນໄປປະມານ 200 ໜ້ອຍເນາະ ເອົາແຕ່ຮ້ອຍດຽວ.
ຕັດພາບ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຂຶ້ນມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຊິງເມັດເຈີເຮົາ ປາຄໍໃຫຍ່ ເອົາ ໄດ້ຄູ່ໜຶ່ງເນາະ ຄູ່ໜຶ່ງຕົ້ມກິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕົວໜຶ່ງ ອີກຕົວໜຶ່ງໄປນຳອີກ ມັນໂດດຂ້າມເນາະ. ຕ້ອງມານີ້ພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນປາດຸກເຮົາກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ຢູ່ປະມານ 5-6 ໂລ.
ບໍ່ໄດ້
ເນາະ. ອັນນີ້ຂອງຊຸມເຮົາເນາະ ຊິໄປແບ່ງກັນ ກັບພໍ່ຕະໄຄເອົາເມືອກໍປະມານ 2 ໂລເນາະ ປາດຸກ ແລ້ວກໍແບ່ງໃຫ້ອີ່ພໍ່ນຳ ເຈົ້າໜ້າພີ່ນ້ອງນີ້ ບັກຫຼາຍ ແຕ່ໂຕໃຫຍ່. ໄປ ເຮົາຊິເມືອເອົາພີ່ນ້ອງ ໄປແບ່ງປາກັນເນາະ. ຕັດພາບມາເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວມາເບິ່ງປູເບິ່ງປາເຮົາອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ເຮົາຊິມາແບ່ງກັນ ມາແບ່ງກັນ. ເອົາ ນີ້
ເອີຍ ໃຫຍ່ຄັກໃຫຍ່ແນ່ ໄດ້ຈັກໂລເດ້.
ນີ້ປູກ ໄດ້ບໍ່ 2 ໂລ.
ເອົາສິ່ງມັນຕິດມາເລີຍ ເອົາສິ່ງມັນຕິດມາ.
ເຫັນແຕ່ຫາງມັນນະ ຕົ້ນໄປນະ ແຕ່ເສຍດາຍຈ່ອຍໆ.
ດຽວເອົາສິ່ງມັນຕິດເບິ່ງເນາະ ຊິໄດ້
ມັນກອງຄືໜ້ອຍຢູ່ນະ.
ຖືກປາປັກ ເຈັບໂອຍໂອຍຢູ່.
ຕິດເບິດໂລດ ມັນຊິໄດ້
ເອົາ ຕິດເບິດກ່ອນ ມັນຊິໄດ້ຈັກໂລ.
ໄປ 30.
ໂອ້ 5 ໂລ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ 10 ໂລຊະ.
ເອົາ ກໍເອົາ
ກິນແນ່ເນາະ.
ກິນແນ່. ອຸ້ຍ
ຈ້າງໃຫ້ກໍບໍ່ຢູ່. ເອົານີ້ ນີ້ ອັນນີ້ກ່ອນ.
ເອົາບໍ່ ກໍຕ້ອງໃສ່ອັນນີ້.
จักโลจ้ะวะ 2 โล
แต่ว่า
โลปลาย
เพราะว่า 2 โล ประมาณ 3 ขีด คิงมันอ่อนเด้ เอาเด้อ 2 โล 2 โล 3 ขีด
โล
โล
โลปลายนี่วะ
เอ้า
โลเคิ่ง ประมาณโลเคิ่ง
โลเท่าไหร่เขาขายมา
ป๊าด ปลาดุก
เอาถอกปลาค่อฉันนะมาให้ล้างน้ำ
ข้อยซื้อ
ล้างปลาค่อนะ
อันนั้นโล 80 มื้อนะ
ไปเนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้เฮาสิปิดไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เจ็บมือหลาย ตัวถืกปักข่อยสองหม่องเนาะ แต่ปักตีนนำ แล้วก็ปักมือนำเนาะ ไป พ้อกันที่หน้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะ
นี่ก็ตายแต่เสียดาย
เฮาสิแบ่งปลากันเนาะพี่น้อง สามเจ้า
นี่ก็ตาย
ส่วนปลาค่อนี่แม่นสิได้เผากินซุมกันเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันแบ่งบ่ได้เด้ปลาค่อเนาะ
มีตัวเดียวเนาะ
มีตัวเดียว